สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวรัตยายุทธยง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการของโรงเรียนบ้านโป่งเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ การศึกษาปฐมวัย ในปัจจุบัน ดิฉันรับผิดชอบในการสอนในระดับชั้นอนุบาล3/1 คลิปนี้ดิฉันจะมาพูดถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังจากการจัดประสบการณ์เรียนรู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ผลลัพธ์ของผู้เรียนมีทั้งผลงานและผลการจัดกิจกรรมของผู้เรียน และเกี่ยวข้องกับประเด็นท้าทายที่เสนอต่อท่านผู้บริหารของโรงเรียน ในหน่วยการเรียนรู้สนุกกับตัวเลข เรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าของตัวเลข 1-20 ของชั้นอนุบาล 3/1 โดยดิฉันใช้เทคนิคการเรียนการสอนแบบ Active Learning การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด และการเรียนรู้แบบร่วมมือ อ้างถึงคุณชัยยศ เรืองสุวรรณ มาใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล 3/1 ค่ะ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนสอดคล้องกับจุดประสงค์ตามแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ด้านความรู้ นักเรียนจำนวนทั้งหมด 20 คน เมื่อวัดผลและประเมินผลแล้ว มีนักเรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 75.00 นักเรียนอยู่ในระดับพอใช้จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 15.00 และนักเรียนอยู่ในระดับควรส่งเสริมจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 10.00 นักเรียนมีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และการไม่รู้ค่าของจำนวน 1-20 ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่สามารถมีความรู้ความเข้าใจในการจำตัวเลข และบอกค่าของจำนวน 1-20 สามารถนับเลข และรู้ค่าจำนวน 1-20 สูงขึ้น ด้านการปฏิบัติ นักเรียนมีกระบวนการในการทำกิจกรรมตอบคำถาม และนำไม้หนีบสิ่งของไปหนีบกับตัวเลข 1-20 กับสื่อแผนภาพค่าของตัวเลขแบบหัดนับ 1-20 เล่นร่วมกันกับเพื่อนได้ดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแก้ไขปัญหาร่วมกัน จากการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าจำนวนของ 1-20 ของชั้นอนุบาล 3/1 ซึ่งหลังจากการจัดกิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนได้พัฒนาความคิดรวบยอดเกี่ยวกับพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ ด้านการจำตัวเลข และการรู้ค่าของจำนวน 1-20 ได้แม่นยำขึ้น ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา สามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ และทำกิจกรรมกับเพื่อนได้เป็นอย่างดี ด้านเจตคติ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมุ่งการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความสนใจกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ร่วมกันคิดแลกเปลี่ยนกันในกลุ่ม และมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา นักเรียนมีความสุข สนุกสนานกับกิจกรรม ทำงานเสร็จทันเวลา โดยสังเกตจากพฤติกรรมในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ จากนวัตกรรมสื่อแผ่นภาพค่าตัวเลขแบบหัดนับ 1-20 ที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้น ผลลัพธ์ที่แสดงบูรณาการในทักษะการทำงาน ด้านสมรรถนะของผู้เรียน นักเรียนร่วมกันเก็บสิ่งของอุปกรณ์ เมื่อเล่นสื่อแผ่นภาพค่าของตัวเลขแบบหัดนับ 1-20 และสามารถแยกสิ่งของอุปกรณ์ได้เรียบร้อย หลังจากเล่นสื่อแผ่นภาพค่าของตัวเลขแบบหัดนับ 1-20 ได้ และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนที่ดิฉันได้ทำบันทึกข้อตกลง PA ประเด็นท้าทาย ในเรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าของจำนวน 1-20 ของชั้นอนุบาล 3/1 โดยการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอผลลัพธ์เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ